สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าวันนี้ที่อุบลราชธานีครับ สิบแปด กรกฎาคม บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับนี่ สิบแปด กรกฎาคมยามเช้ามาดูชุดเครื่องเสียงชุดปลาคอใหญ่นะครับ นี่นะครับ ชุด กินปลาจะเป็นชุดปลาคอใหญ่ครับ หรือว่าชุดปลาคอใหญ่นะครับ ชุดนี้ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ นี่อัปเดตขึ้นมาครับนี่จากชุดกินปลาปกติ จะเป็น rack ตัวนี้นะครับ นี่ rack ขนาด แปด ยู แต่อัพขึ้นมาเป็น rack ขนาด สิบสอง ยู ผิว Kevlar สามฝาแล้วครับ คราวนี้ก็อัปเดตขึ้นมานะครับ ชุดนี้กับโปรดีทีเด็ดอยู่ที่อุบลราชธานีครับนี่ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาท มีอะไรกันบ้างเริ่มต้นที่ Power Amp รุ่น เอ็ม ที แปดร้อย นี่นะครับ หนึ่งแท่น หนึ่งพันสองร้อย วัตต์คูณสอง แล้วก็มี Equalizer แล้วก็มี cross แล้วก็ปลั๊กไฟ แล้วก็ไมค์ลอยรุ่นจูนขึ้นได้ครับเป็นรุ่นแบบนี้ครับไมค์ลอย เป็นรุ่นเสาหน้าจูนขึ้นได้ ปรับความถี่ได้เป็นรุ่นเสาหน้าครับไมค์ลอยนี่ครับ นี่นะครับ แล้วก็ปลั๊กไฟรุ่น ที ดี แปด ครับอีกหนึ่งตัว นะครับ rack ขนาด สิบสอง ยู นะครับ rack สามฝาแบบนี้ครับนี่ rack สามฝาแบบนี้ฝาหน้าฝาหลังฝาบน rack สามฝาผิว Kevlar นะครับ สิบสอง ยู มุมอลูมิเนียมมีล้อหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา ลึก ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับอีกหนึ่งตัว แล้วก็มิกเซอร์ขนาด สี่ Channel นะครับนี่ครบเซตนะ mix จิ๋วแต่ว่าฟังก์ชันแล้วก็เสียงนี่ถือว่าลงตัวตัวนี้เราเลือกใช้ mix ตัวนี้นะครับสาม parametric high mid low low mid high นะครับแหลมกลางเบสแล้วก็มี aux แล้วก็มีเอฟเฟกแท้ครับหนึ่งร้อยโปรแกรม Equalizer แล้ว ยู เอส บี นะครับนี่บลูทูธไฟ phantom สี่สิบแปด โวลต์ถือว่าครบเซตเลยครับสำหรับ mix ตัวนี้นะครับ อีกหนึ่งตัว แล้วก็เป็นตู้ sub bass เทอร์โบ สิบแปด นิ้วนะครับแม่อัตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิด นะครับงานสีโจตันได้สวยอีกหนึ่งอีกสองใบนะครับ นะ อีกสองใบ แล้วก็ดอกเป็นรุ่น สิบแปด Pro ทู แม่เหล็กสองก้อน หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ไว้ สี่ นิ้วนะครับ นะครับ sub bass เทอร์โบ สิบแปด นิ้ว ครับ sub bass เทอร์โบ อีก สองใบครับนี่ sub bass เทอร์โบเป็นดอก สิบแปด Pro ทู แม่เหล็กสองก้อน หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ไว้ สี่ นิ้ว นะครับ ขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิด ทั้งหมดสองใบเสียงกลางเป็นรุ่น ที ดี หนึ่ง นะครับ ที หนึ่ง สิบสอง นิ้ว หนึ่งสองเก้าศูนย์ สี่ร้อย วัตต์แหลม unit คอม สี่ สี่ network ในตัวตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานหูจับเหล็กลูกยางกันกลิ้งนะครับงานสีโจตันที่สวยนะครับครบเซตพร้อมใช้งาน นะครับฟิลเตอร์ครบสองคูณสองนะครับ นี่ครับ สองคูณสองครบเซตพร้อมใช้งานครับ นี่ครับก็ฝากติดตามแล้วก็แล้วกันนะครับกับเซตนี้เป็นใครที่กำลังมองหาชุดเครื่องเสียงอยู่ สิบแปด กรกฎาคมยามเช้าสองคูณสอง สี่หมื่นสามพัน เก้าร้อย บาทขอบคุณทุกการติดตามครับโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงนะครับ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สี่ เก้า เจ็ด กินปลาหรือว่าปลาคอใหญ่นะครับ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาทขอบคุณทุกการติดตามโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงขอบคุณครับสวัสดีครับ